โอเคสวัสดีครับ เออเวลาตอนนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับผมเป็นกิจกรรมการอัญเชิญเนาะนะฮะ ก็ให้ผมเดานะ เขาเอามาแทนตัวใหม่นะครับเอ่อตาม Dev Talk อ่ะเขาบอกว่าตู้ เอ เอส อาร์ น่ะมันจะมาทุกๆสามอาทิตย์นะผมแล้วก็ตอนเนี้ย ถัดจากตู้ฟูชูกับโฮยานแล้วเนี่ยไม่ใช่ดิตู้ฟูชูกับนาฮอนะครับมันก็ประมาณสามอาทิตย์พอดีนะครับ แล้วกิจนี้ก็มาผมคิดว่าเขาทำตัวไม่ทันนะแล้วเขาก็เลยเอากิจนี้มาแทนนะครับ ก็ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะครับผม กิจกรรมนี้ก็คือทุกๆการอัญเชิญนะครับผมในอัญเชิญถาวรน่ะคือตู้เลดตู้ถาวรนะครับเราจะได้หนึ่งแต้มนะครับผม อ่ะ เนี่ยหนึ่งการอัญเชิญเราจะได้หนึ่งแต้มแล้วอ่า อ่า ถ้าใครที่ได้ ศักยภาพก็คือได้ดาวครบ หมด ทั้งหมดในอัญเชิญถาวรก็ได้ไปเลยสามร้อยทันทีนะผม สามร้อยก็น่าจะประมาณตรงนี้เนาะ ก็คงมีแต่วานนะผมก็ที่แบบปลดดาวอะปลดตรงเนี้ย อะไรโอ้โห แพ้โคตรเยอะ
プライベートな時間の撮影は遠慮ください。
ปลดดาวตรงเนี้ย ในตู้ถาวรอะเต็มหมด <laughs> ผมว่าคงมีแต่วานอะนะฮะก็ได้ไปเลยสามร้อยเนาะอ่าก็ไม่ต้องมาสุ่ม โอเค แต่ก็ อ่าแต้มจะถูกรีเซ็ตหลังกิจกรรมหมดนะครับ แล้วก็กิจกรรมอยู่ เจ็ดวันนะครับอืม ก็น้อยอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากเจ็ดวันเนี้ยตู้ เอ เอส อาร์ ตัวใหม่จะมาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ถ้ามา มาก่อนตู้ เอ เอส อาร์ ตัวใหม่นี่ผมว่าหนักอยู่นะ ก็เป็นกิจกรรมดักนะครับผม ถามว่าผมเปิดไหมผมว่าก็น่าจะเปิดนะเอามาดูที่รางวัลกันก่อนนะผม รางวัลที่น่าสนใจจริงๆจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าจะมีตัวนี้นะครับผมอ่าวาโลนิก้าป่ะผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้นะผมทัตสึโยมิแล้วก็คลอสนะครับ อ่าใครที่ไม่มีคลอสแต่ผมว่าตัวนี้กิจนี้น่าสนใจนะผม ถึงแม้ว่าการันตีตัวตู้ เอ เอส อาร์ ปกติอยู่ที่แปดสิบนะครับแต่เนี้ยมาเป็นหนึ่งร้อย อ่าเพิ่มมานิดหน่อยเนาะแต่ก็อ่ะอย่างน้อยได้ตัวที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ อ่ะมีหินม่วงอ่ะมีหินม่วงมานิดหน่อยนะครับผมส่วนที่เหลือผมว่าเป็นของพวกวานกับพวกโลมาแล้วนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยแต้มเกินหนึ่งร้อยแต้มไปผมว่าเป็นของพวกวานละ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมคุ้มแค่หนึ่งร้อย แต่ใครมีคอร์สอาจจะข้ามก็ได้นะ เผื่อหลังจากตู้นี้มันจะมีตู้ เอ เอส อาร์ มานะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อ่าแต่เป็นผมผมก็เปิดนะ เพราะว่าคนปกติเขาก็ดองตั๋วกันอยู่แล้วปะ นะฮะ อ่าเอางี้คือ จากคลิปอันนั้นใช่ไหมฮะคลิป สอนผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้คุณเปิดตั๋วกาชาไปเลยใช่ไหมฮะอ่าถ้าคุณเพิ่งเล่นน่ะผมว่าคุณควรเปิด เพราะคุณดองตั๋วไม่ได้นะครับ คุณดองตั๋วกาชาไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคุณเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้ากิจกรรมมันใกล้มาคุณอาจจะดองตั๋วนิดนึงนะผมอาจจะเปิดไปสักครึ่งนึง แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือตอนกิจกรรมมาคุณก็ ทยอยเปิดตอนกิจกรรมมาทีเดียวนะคุณจะได้ ตัวเลือกพวกนี้ด้วยนะครับผม ถ้าคุณเพิ่งเล่นใหม่ตอนที่กิจกรรมนี้เพิ่งมานะก็ถือว่าโชคดีนะผมมีทั้งตู้เลือกตู้เลือกถาวรเนาะแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ ทำให้คุณได้ตัวละคร ตอนต้นเกมมาเยอะนะผมแล้วก็ตอนต้นเกมอะรวม รวม redeem code กับรวมกิจกรรมแจกตอนต้นอ่ะคุณได้ตั๋วกาชาเยอะมากนะครับ คุณได้ตั๋วม่วงเยอะมาก เพราะงั้นเปิดไปเลยนะครับผมเปิดไปเลย โอเคแต่ ตู้ถาวรนะครับผมผมไม่แนะนำให้ พอคุณผ่านช่วงกลางถึงท้ายเกมไปแล้วผมไม่แนะนำให้คุณเปิดนะเพราะว่าหนึ่งนะผมคุณได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยคือปัญหาคือคุณได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวมันเยอะมากนะครับผม ใช่มันมีตัว เอ เอส อาร์ ที่เป็นแสงมืดก็จริง แต่คุณได้มาคุณก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะได้นะครับ แล้วมันเป็นตัวซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเนี่ยปัญหาก็คือคุณมีโอกาสได้ตัวซ้ำด้วยนะครับแล้วในมุมผมนะอันนี้คือในมุมมองผมนะ คุณเปิดตู้นี้เหมือนคุณเอาตั๋วกาชามาโยนทิ้งอะ ในความคิดผมนะ อ่าความคิดเอ่อแต่ละคนก็มีแนวทางการเล่นเป็นของตัวเองเนาะแต่ในทางของผมอะ สำหรับเกมกาชาที่มีตู้แบนเนอร์ แล้วที่มันเลือกได้นะผม ไอ้ตู้เนี้ยเหมาะกับบานเพราะว่า มันเหมือนเอาเอาเพชรเอาเงินอะมันโยนทิ้งแล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะผมถ้าได้ตัวซ้ำมาก็เหมือนได้ขยะมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเกมนี้ตัวซ้ำมา ได้ตัวซ้ำอ่ะมันไม่ค่อย
残酷
ไม่ค่อย
でない。
เห็นผลอะไรขนาดนั้นผมมันได้แค่ status เนาะ
道を塞ぐ雑草は
มันไม่เหมือนกับพวกเกนชินหรือฮงไกที่ได้ตัวซ้ำแล้วตัวละครมันจะเก่งขึ้นหลายเท่าอะอะไรประมาณนั้นนะครับ
刈り取って当然でしょ。
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรดองตั๋วไว้เพื่อรอตู้ rate up ดีกว่านะผมดีกว่า ยกเว้นวานนะถ้าเป็นวานนะคุณเปิดไปเลยนะครับผม วานไม่มีข้อจำกัดอยู่ละนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะก็คือคุณคุณดองตั๋วนะผมแล้วเกมเนี้ย เอ่อถ้าคุณเล่น คุณสังเกตนะผมไม่เปิด เออผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะ แล้วก็ quest อะไรพวกนี้ผมก็เปิดมาหมดละจริงๆอะเปิดหมดตั้งแต่ก่อน เลเวลประมาณแปดสิบอะผมก็ปลดมาหมดแล้วแหละ quest พวกนี้ มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้ตั๋วที่ผมได้มาเนี่ย ผมได้มากิจกรรมล้วนๆเลยนะ อันเนี้ยได้มาจากกิจกรรมล้วนๆเลย ในประเภทผมก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าตลอด ก็ ถ้าคุณเป็นสายฟรีนะ ไม่เติมสักบาทอะเดือนหนึ่งคุณน่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยมั้ง ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับสำหรับตัวม่วงนะฮะ คุณจะได้มาจากกิจกรรมตรงเนี้ยที่มันจะมีตลอดนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยจะมีกิจกรรมมาตลอด แล้วก็ ในส่วนของ พี วี อี นะครับ พี วี อี เราจะได้มาจาก อันนี้เนี่ยผมมันเพิ่งรีไปเนาะ อินเทอร์เน็ตได้ตั๋วกับเพชรเยอะมาก แล้วก็หอรายเดือนนะครับ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้จะมีกิจกรรมมาสองอันนะครับ อันเนี้ยก็ได้เพชรกับตั๋วม่วงเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งคุณได้ประมาณอย่างต่ำนะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพ้นจากต้นเกมไปแล้วเนี่ย สักประมาณโลที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เนี่ย คุณไม่ต้องมาเปิดตู้ถาวรละ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ตัวซ้ำนะครับผม จริงๆอะผมก็เปิดไปอยู่นะ แล้วก็ได้ตัวซ้ำนะ อันเนี้ย จริงๆตรงนี้ผมควรมีหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ากิจกรรมมันมานะ ผมก็เลยกดเล่นไปนะผม อ่า นี่นะครับ เนี่ยวันที่หกเนี่ยผมกดไปสิบโลนะครับ สิบโล แล้วก็วันที่สี่อ่ะผมก็กดไปอีกสิบโลนะฮะ เพราะผมไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะมา <laughs> ผมก็เลยกดเล่นไปนะครับผม นะนี่แหละ เกมนี้มันแจกตั๋วเยอะมากเลยนะ นะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปที่อีเวนต์ก่อน อ่ะ ก็ถ้าใครเป็นสายเติมปานกลางนะผมเปิดมาสักหนึ่งหนึ่งร้อยพอเนาะ แต่ใครที่ไม่มีคอร์สแล้วเนี่ย ก็ลองดูว่าคุณอยากได้ตัวพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่มีคอร์สแต่ผมอยากได้ ผมก็จะเปิดไปสักหนึ่งร้อยนะครับผม แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยไปเก็บใหม่เนาะ โอเคนะฮะ เพราะว่าตู้กาชาปกติมันอยู่สองอาทิตย์น่ะ เราน่าจะฟื้น ฟื้นตั๋วม่วงทันนะผม เพราะว่าทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งหอผมก็ยังไม่ได้ลงครบนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ